สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 09541244443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ รายการรับซื้อหลักๆของผมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็จะเป็น เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับซึ่งจะเป็นพวกเหรียญตัวติดผลิตน้อยแล้วก็เหรียญหมุนเวียนก็จะมีพวก Error Coin ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ที่ผมรับซื้อก็คือจะเป็นเหรียญนะครับส่วนธนบัตรนะครับ ก็มีรับซื้อบ้างนะครับแต่ว่ารับซื้อแค่ธนบัตรหลักๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมรับซื้อธนบัตรแบบไหนบ้างนะครับเหตุผลนะครับที่ทำคลิปนะครับก็ มีสมาชิกส่งรูปธนบัตรมาให้ผมดูเป็นจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ยอดฮิตเลยนะครับที่ส่งมาก็คือเป็นธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ก็ผมเคยทำคลิปออกไปคลิปหนึ่งนะครับล่าสุดก็คือธนบัตรรุ่นนี้ที่ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับก็คือจะมีราคานะครับแต่ก็คือเป็นกระแสช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็คือ ไม่ค่อยมีส่งมาดูนะครับแบบที่รับซื้อจะส่งแบบที่ไม่รับซื้อมามากกว่านะครับนี่นะครับก็จะส่งแบบเนี้ย แบบธรรมดาโพลิเมอร์รุ่นใหม่แบบธรรมดาแบบเนี้ยคือไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับก็ส่งมาให้ผมดูเป็นจำนวนมากนะครับก็ อยากให้ดูคลิปนี้นะครับแล้วผมจะได้รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับขอแนะนำนิดนึงนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูที่ช่องก่อนนะครับเพื่อนๆดูคลิปแล้ว รู้แล้วนะครับว่าแต่ละช่องรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูคลิปของช่องไหนนะครับแล้วเพื่อนๆก็ดู ที่มุมด้านล่างนะครับจะมีชื่อช่องอยู่นะครับ ดูคลิปช่องไหนเพื่อนๆสามารถส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับช่องไหนทำคลิปก็คือช่องนั้นรับซื้อแน่นอนนะครับคราวนี้มาดูแบบที่ช่องผมรับซื้อนะครับก็หลักๆเลยนะครับรุ่นแรกแบบที่รับซื้อนะครับก็จะเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคือธนบัตรอะไรธนบัตรที่มีตัวอักษรตัวนี้นะครับ เขียนว่าตัวอย่างเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเลข number นะครับเนี่ยเขียนว่าตัวอย่างธนบัตรตัวอย่างจะเป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ A0000 นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวอย่างเขียนว่าตัวอย่างนะครับธนบัตรตัวอย่าง ต้องมีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่แบบนี้ก็ต้องมีธนบัตรตัวอย่างนะครับหรือว่าเนี่ยรุ่นเนี้ยอันนี้ก็คือรุ่นนี้นะครับ มีธนบัตรตัวอย่างคือผมมีธนบัตรตัวอย่างแค่รุ่นนี้นะครับตอนนี้กำลังหาเพิ่มอยู่นะครับก็ใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับธนบัตรตัวอย่างนะครับ รับซื้อ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ 2,000 3,000 3,500 แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะครับแต่ก็คือ ไม่ต่ำกว่า 2,000 แน่นอนนะครับธนบัตรตัวอย่างนะครับถ้าใครมี ก็ส่งรูปมา สอบถามราคาได้นะครับอันนี้คือแบบที่รับซื้อแบบแรกนะครับ เข้าใจไหมครับ <laughs> ตามทันหรือเปล่านะครับธนบัตรที่ช่องผมรับซื้อนะครับ SaranromCoinChannel รับซื้อก็คือธนบัตรตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับจะมีอยู่ก่อนที่จะผลิตธนบัตรออกมานะครับก็จะมีรุ่นตัวอย่างออกมาก่อนนะครับรุ่นนั้นแหละครับที่ช่องผมรับซื้อนะครับก็ แบบแรกนะครับ ตัวอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆส่งแบบนี้มาแบบธรรมดานะครับเลขปกติ คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ ไม่ใช่รับซื้อเพราะว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ รับซื้อเพราะว่าเป็นเลขแบบนี้นะครับ อันนี้คือธนบัตรเลขหลักล้านนะครับ นี่นะครับแต่ว่าราคาธนบัตรไม่ถึงล้านนะครับราคาจะอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ธนบัตรเลขหลักล้านนะครับรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับอันนี้คือแจ้งราคาคร่าวๆนะครับ ตัวอย่าง 2,000 ถึง 3,000 บาท 2,000 3,000 3,500 4,000 แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่ชนิดของธนบัตรนะครับแต่ว่าต้องเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับหลักพันต้นๆนะครับราคาไม่สูงนะครับเพราะว่า มันจะมีแบบที่หายากกว่านี้นะครับนี่นะครับธนบัตรเลขหลักล้านนะครับ เลขหน้าเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ1ถึง9นะครับแล้วก็ เลขหลังเป็น0หมดเลยนะครับก็คือธนบัตรเลขหลักล้านนะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มเลขสวยที่ช่องผมรับซื้อนะครับแล้วก็เลขสวยอีกชนิดหนึ่งที่รับซื้อก็คือนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ FC ส่งมาขายนะครับสมาชิก พี่ท่านหนึ่งแบ่งปันมาให้นะครับ เพื่อนๆดูตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ7หมดเลยนะครับเลขตองนะครับกลุ่มเลขตองพวกนี้ก็จะมีราคาสูงนะครับราคาสูงกว่าเลขหลักล้านนะครับเลขตองจะแพงกว่านะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือหลักพันเหมือนกันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับอันนี้ซื้อหลักพันนะครับ นี่นะครับ 2,000 3,000 4,000 นะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเลขตองหมดเลยนะครับเหมือนเลข กระจก เลขกระจกผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าพบเจอกันบ่อยหาได้ไม่ยากนะครับอาจจะมีบางช่องรับซื้อนะครับแล้วก็หมวด S หมวด S ผมมีอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้รับซื้อเหมือนกันนะครับหมวด S นะครับผม ราคามันจะไม่สูงหมวด S นะครับผมจะมีลูกค้าแบบ หลักๆอ่ะนะครับก็คือตัวอย่างนะครับเลขหลักล้านแล้วก็เลขตองแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นธนบัตรพิมพ์เคลื่อนปั๊มเคลื่อนนะครับก็ พิมพ์เคลื่อนปั๊มเคลื่อนนะครับก็คล้ายๆกับเหรียญตลกนะครับคือ รุ่นนั้นผมก็ไม่มีตัวอย่างผมเคยมีแต่ผมขายไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าได้ตัวอย่างพวกพิมพ์เคลื่อนปั๊มเคลื่อนนะครับธนบัตรเดี๋ยวผม จะเอามาให้ชมนะครับ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์เคลื่อนปั๊มเคลื่อนหรือว่าตัดเคลื่อนนะครับก็คือประมาณว่าเป็นเคลื่อนนะครับนี่นะครับก็เป็นธนบัตร หลากหลายชนิดนะครับ แตกต่างกันนะครับความพิเศษแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นธนบัตรตัวอย่างก็มีราคานะครับ แล้วก็อันนี้เลขตองหมดทุกตัวนะครับก็มีราคาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ผมใบนี้ผมซื้อมา 3,000 นะครับ เนี่ยซื้อมา 3,000 นะครับเพื่อนๆก็มีราคานะครับก็ใครมีก็ส่งรูปมาได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรรุ่นใหม่รุ่นเก่าคือทุกรุ่น นะครับก็คือมันจะมีเลขแบบนี้แล้วก็จะมีรุ่นแบบนี้ นะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับก่อนที่จะใช้จ่ายนะครับก็ดูเลขสักนิดนึงนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาแบบนี้คือส่งมาเยอะ นะครับส่งมาเยอะจริงๆนะครับก็เหมือนกับว่าพอมีกระแสว่า หลายๆช่องทำคลิปออกมานะครับพอเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เข้าไปดูคลิปเนื้อหา ของแต่ละช่องนะครับแล้วก็ ยังไงอ่ะไม่เข้าใจว่าเขารับซื้อแบบไหนนะครับดูแต่หน้าปกคลิปแล้วก็เห็นเป็นธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ ก็เลยส่งมานะครับบางทีก็ติดต่อช่องเหล่านั้นไม่ได้ติดต่อช่องที่ทำคลิปไม่ได้นะครับก็เลย คิดว่ารับซื้อเหมือนกันทุกช่องนะครับแต่ก็คือความจริงคือแต่ละช่องรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับเหมือนช่องผม แบบธรรมดาแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะรับซื้อแบบที่ผม พูดมา ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเนี่ยแบบเนี้ยหลักๆเลยที่ผมรับซื้อนะครับราคาก็แตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอเข้าใจกันนะครับว่าธนบัตรถ้าเป็นแบบธรรมดา มันขายไม่ได้นะครับ ช่องไหนก็ไม่ซื้อหรอกครับถ้าเป็นแบบธรรมดาช่องที่เขาทำคลิปออกมา ถ้าเพื่อนๆติดต่อเขาได้เขาก็คงไม่ซื้อเพราะว่า มันไม่ใช่แบบที่ พิเศษ อะไรนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยทำคลิปธนบัตรนะครับอันนี้ก็ได้มา อันนี้ก็เลข ผมก็เก็บเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็เลขพอสวยนะครับคือเมื่อก่อนผมจะมีเพื่อน ทำงานเกี่ยวกับเงินแบบนี้ผมก็ให้เขาดูธนบัตรให้นะครับดึงเลขมาอะไรแบบนี้นะครับก็คือก็เก็บอยู่เหมือนกันแต่ก็คือไม่ได้ซื้อหานะครับเพราะว่าอะไร นี่เลขเรียงนะครับ นี่นะครับ ก็คือก็มันยังหาได้นะครับ ยังบางทีไปธนาคารแลกธนบัตรมาเป็นแหนบก็ยังเจออยู่นะครับธนบัตร เลขกระจก ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับหมวด S ผมก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับที่ผมประกาศรับซื้อก็มี1ตัวอย่าง เลขสวยเลขตองเลขหลักล้านนะครับแล้วก็พิมพ์เคลื่อนปั๊มเคลื่อนตัดเคลื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับคือที่ช่องผมรับซื้อนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับไม่ใช่ว่า แต่ละช่องจะซื้อเหมือนกันทุกช่องนะครับแต่ละช่องจุดมุ่งหมายของการทำคลิปก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ซื้อไม่ซื้อก็คือต้องพิจารณากันเอาเองนะครับว่า ติดต่อได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับคือ จุดประสงค์ในการทำคลิปแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับคือผมเน้นรับซื้อผมจะรับซื้อแต่หลักๆนะครับที่ขายได้ อันนั้นคือผมรับซื้อนะครับเหรียญก็เหมือนกันเหรียญผมก็ซื้อหลักๆนะครับไม่ได้รับซื้อแบบผิดปกติเล็กๆน้อยๆรายละเอียดยิบย่อยแบบที่ เพื่อนๆส่งรูปมานะครับก็บางรายการก็ไม่ได้รับซื้อผมจะรับซื้อเน้นๆ นะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วขายได้คือเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็ มีราคาจริงๆนะครับน่าเก็บสะสมจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับ SaranromcoinChannel นะครับช่องทางการติดต่อ ไลน์ ID 095 412 4443 แล้วก็ saranrom888 นะครับผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ